ครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Visa Birdy คิงวันนี้จะมารีวิว VCD Karaoke กับ VCD Concert ของพี่บี้สุกฤษฎิ์นะครับเนี่ยสตูดิโอสตูดิโออัลบั้มแผ่นหนึ่งแล้วก็มี VCD Concert ครับ เดี๋ยวดูสตูดิโออัลบั้มก่อน อันนี้คืออัลบั้ม Hug B ครับ เป็นชุดที่สามของพี่บี้สุกฤษฎิ์ครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์คำว่าคาราโอเกะรูปจะเหมือน ซี ดี Audio ครับ ตัวหนังสือชื่ออัลบั้มจางไปครับ มันซื้อนานแล้วครับ ตัวนี้คือ ก็คือสปอนเซอร์หรือการกับพรีเซนเตอร์กับสปอนเซอร์ให้กับลูกอมคอลเลจแล้วก็มี VCD Karaoke คาราโอเกะฟองคอมเมอร์เชียลตึกสามสี อมคาราโอเกะบ้านสีเขียว อันนี้สีส้มคือ พี ซี Play Control นี้มองเห็นขออภัยครับ อันนี้มีรอยเขียนตอนเด็กนั้นครับ เนี่ยจะมีรูป ยี่สิบห้า ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี จี เอ็ม Grammy ครับ แต่โดนสลับมันตรงที่ Exact หน่อยครับ เนี่ย Grammy จะอยู่วางตรงนี้ อันนี้เป็นโลโก้ Exact ครับ Exact ครับ อืม เอ็ม จี เอ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูตัว G ด้วยครับ ห้าสันก็มีรหัสเดือนปีแล้วก็ชื่ออัลบั้มครับ เนี่ย อี ที หมายถึงของ Exact นั่นเองครับ เนี่ย M สองตัวจะเป็นของ More Music ครับ ด้านหลังมีรายชื่อเพลงอยู่ สิบ เพลง แต่มีแทร็กที่ สิบเอ็ด จะเป็นคนรายการของ X Channel แล้วก็ Bank Channel ครับ ส่งวันลิขสิทธิ์เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รหัส เวลาเล่นเท่าไหร่ พาวคัลเลอร์ อะไรอย่างนี้ครับ เว็บต่างๆครับ จี เอ็ม Ber จี เอ็ม Grammy แล้วก็มีเจ้าของลิขสิทธิ์ หรือ จี เอ็ม Grammy อะไรอย่างนี้ครับ จะจำหน่าย แล้วก็ที่อยู่เหมือนเดิม วันที่ผลิตเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันจำหน่าย ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อ๋อ แล้วก็มีใบอนุญาตครับ ดู แล้วก็มีขอไม่บอกรหัสแล้วกันครับ มีเว็บต่างๆครับ ไปดูภายในแผ่นกัน อันนี้เป็นกระดาษแข็งครับ อืม สวย ก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันแตกต่างจากตัว ซี ดี กล่อง ซี ดี ครับ อันนี้จะเป็นรูปหน้าปกเหมือนตัวแผ่นสกรีนรูปหน้าปกเหมือนหน้าปกเหมือนหน้าปกเลยครับ ถ้าเป็น ซี ดี Audio จะเป็นน้ำเงินออกน้ำเงินม่วงๆครับ นี่จะเป็นมี VCD Karaoke คาราโอเกะฟองคอมเมอร์เชียลตึกสามสี วงคาราโอเกะบ้านสีเขียว อันนี้ พี ซี ไปไว้คอนโทรลสีส้ม มีโลโก้ จี เอ็ม Grammy Exact Compact Disc แล้วก็รหัส แล้วก็หมายเลขแอปใบอนุญาตครับ ตรงนี้ก็คือเป็นรูปพรีเซนเตอร์รูปสปอนเซอร์หรือพรีเซนเตอร์ให้กับลูกอมคอลเลจเสน่ห์ลมหายใจยังไงก็โดนรูปรูปพี่บี้ตอนนั้นพรีเซนเตอร์ให้กับลูกอมคอลเลจนั่นเองครับ อันนี้คือด้านนี้คือรูปความขอบคุณจากของพี่บี้สุกฤษฎิ์ขอบคุณแฟนคลับทีมงานต่างๆอะไรมั่งขอบคุณ ทั้งหมดครับ อันนี้คือรูปโปสเตอร์ของพี่บี้สุกฤษฎิ์ครับเนี่ย มีสามใบ ขออภัยมีรอยเขียนหน่อยครับ ในช่วง เอ็ม วี ครับ ช่วงตอนถ่าย เอ็ม วี นี่จะเป็นรูปพี่บี้สุกฤษฎิ์นั่นเองครับ นี่ชื่ออัลบั้มครับ อ่าจะเป็นรูปพี่บี้สุกฤษฎิ์อันนี้มีรอยเขียนหน่อยครับภาพรวบรวม นอนใน เอ็ม วี ครับ อันนี้ก็จะเป็น รายชื่อเพลงวิธีการดาวน์โหลดริงโทน full เพลงเต็มแล้วก็เสียงรอสายต่างๆครับอันนี้ก็คือบ้านสี วงคาราโอเกะบ้านสีเขียวกับตึกสามสีคาราโอเกะฟอร์มเชียลหมายถึงอย่างไรแล้วก็มี บทกำกำหนดโทษการกฎหมายครับก็ใครมีก็อ่านเอาเองครับ ขอไม่อ่านเต็มครับเดี๋ยวยาวไปครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อเพลงใครคนแต่งเพลงทำนองเพลงเรียบเรียงโปรดิวเซอร์ต่างๆครับ อันนี้จะเป็นรูปพี่บี้สุกฤษฎิ์แต่ละรูปครับ มาแผ่นต่อไปกันเลยครับ อ่าอันนี้คือ VCD Concert ชื่อว่า บี้สุกฤษฎิ์ in Concert Love ไม่กลัวก็ไม่ love ครับ สัญสัญลักษณ์ซ้ายบนคำว่า VCD Live Concert ครับอืม มีแขกรับเชิญนกสินใจเปล่งพานิชพี่โตโน่ภาคินพี่ พี่แกนแล้ว รักเก้าแล้วก็โอนอนุชินแล้วก็น้องน้องมาร์คครับ อันนี้เป็นรายการสนับสนุนจากคอนเสิร์ตชุดนี้คือการแข่งขันชีวิต โฟโต้ โอ้อะไรสักอย่างครับ เอ็มดัมจังโบ้ ไอโมบายแล้วก็ฮอนด้าครับ คอนเสิร์ตจัดวันที่แปด ถึงสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Impact Arena เมืองทองธานี อันนี้คือ เอ็ม จี เอ Home Concert Home Use Only VCD สามแผ่นเกมแกมมี่ Exact หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ ด้านสันปกก็มี มีชื่อมีรหัสแล้วก็เดือนตีไว้ครับชื่อคอนเสิร์ต ด้านหลังก็มีสามแผ่นครับ มีรายชื่อทั้งสามแผ่นครับ แผ่นที่สามมี bonus material คือ behind the scene ครับ เบื้องหลังการสร้างคอนเสิร์ตครับ แล้วก็มีเรตติ้งดูได้ทุกวัยครับ วันที่ผลิตวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันจำหน่ายวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ อันนี้โดนบังหน่อยครับ แล้วมีส่วนที่สิบเดือนกันยายนห้าสี่ ความยาว สามชั่วโมง สิบ นาทีอะไรประมาณนี้ พาวคัลเลอร์ อันนี้เว็บไซต์ต่าง อันนี้ใบอนุญาตเป็นพยครับ อืม ดูตัวกล่องสวมครับ ขออภัยครับ ยุงกัดที่แขนผมหน่อยครับ อืม นี่กล่องสวมนี้ อันนี้กล่องแตกหน่อยซื้อมามาสิบปีครับ ข้างในเป็นแผ่นแรกครับจะมี รูปพี่บี้นะครับ ในช่วงเล่นคอนเสิร์ตแรก อันนี้เป็นโฮมคอนเสิร์ต Exact Game Grammy เอ็ม จี Compact Disc อะไรลาพอยแล้วก็มีประมาณนี้ครับ โอ้ย โอ้ย ขอไปครับมันหลุด นี่แผ่นสองครับ เหมือนกันเลยแต่แผ่นสาม ด้านหลังเป็นรูปพี่บี้สุกฤษฎิ์นะครับ เป็นแบบเงาเงาไปเลยครับ อันนี้คือเป็นรูปภาพรวบรวมจากคอนเสิร์ต เสิร์ตนี้ครับ อันนี้จะเป็นเครดิตใครเป็นคน เกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็เยอะแยะมากด้วย และ อืม อ่ะก่อนจากกันไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อไม่ติดตามคลิปต่อๆไปครับ ช่วงนี้อาจอันนั้นนิดหน่อยครับ คือผมเก็บสะสมของพวกเดอะพวก นักร้องเดอะสตาร์ก็แล้วก็ช่วงที่ อ่า เอ่อช่องวันต้องดูแบบภาพ ย้อนความทรงจำในเดอะสตาร์หนึ่งถึงสิบ สองนี้มีเรื่องราวอะไรมั่งครับ ก็ ก็ติดตามที่ดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ